สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม สวนทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุ หก ปีกับอีก สอง เดือนนะครับ นี่ช่วง ทำใบนะครับ ใบทุเรียนก็ได้ ชุดแรกนะครับ ชุดที่สองกำลังออกนะครับ ใบ สวยดีนะครับ ใบ ยาวใบใหญ่ดีนะครับ ทุเรียนกำลังฟื้น ต้นได้นะครับ ปีที่แล้วใบ ต้นทุเรียนใบร่วงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ใบเยอะขึ้นนะครับ นี้ก็ ทำ ฟื้นระบบรากด้วยนะครับ เอากิ่งไม้ มาวาง ซ้อนๆกันแล้วก็ ทีนี้ก็จะเอา ฟางมาคลุมนะครับ คลุมตรงบริเวณโคนต้นนะครับ ทีนี้รากก็จะ ขึ้น มาหาอาหารด้านด้านบนได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นใบชุดแรกอยู่นะครับ ทางดินก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ ปีนี้เพิ่งได้ใส่ไปครั้งแรกนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ด ผสมกับ สูตรเสมอนะครับ สูตรสิบหก ของหญิงงามนะครับ ใส่สิบห้าวันครั้งนะครับ ทางใบก็จะมี สิบแปดสามสาม แล้วก็ เขียวใหญ่ ของหญิงงามนะครับ ฉีดพ่นผสมกับยาเพี้ยหนอนแมลงนะครับ ฉีดพ่นสิบวันครั้งนะครับ แล้วก็การให้น้ำก็ ให้ วันเว้นวันนะครับ ครั้งละสามสิบนาทีนะครับ ใบเริ่มเยอะแล้วนะครับ ครับต้น ทุเรียนที่ทำ ฟื้นระบบราก อาร์ อาร์ อี นะครับ ทำเพิ่งเสร็จไปสองต้นนะครับ ก็จะเอา กิ่งไม้มาวางก่อนนะครับ วางสานๆกัน แล้วก็เอา ฟางมาคลุมด้านบนนะครับ รากทุเรียนก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ทีนี้ต้นทุเรียนก็จะ แข็งแรงนะครับ หา อาหารได้ดีนะครับ นี่ทางใบก็มีผสม กับดินเน่านะครับ สามสิบถึง ห้าสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพ่น ใบลำต้นแล้วก็รอบๆทรงพุ่มนะครับ ฉีด ผสม ฉีดสิบวันครั้งนะครับ ทุเรียนเพิ่งได้ ใบชุดแรกนะครับ ปีที่แล้วต้นนี้ใบเล็กๆเองนะครับ ได้ เจ็ดลูกนะครับ ต้นต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ